ได้คือได้ไม่ได้คือเจ๊ง โจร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  สำหรับคนที่ได้เหรียญฟรีเพียงคุณกดที่ตรงนี้ แล้วเลือกไปที่คำว่า free coin จากนั้นใส่โค้ดว่า M A S A Y U K I Z กดติ๊กถูกแล้วกด confirm เท่านี้คุณจะได้เหรียญไปเป็นทันที ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ ขอให้สนุกกับบิดนะผม โอเคผมต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่เกม อ่า ไม่ใช่เกม เป็นเว็บพนันนะผม เป็นเว็บ CS:GO Empire นะผมก็ อ่า เว็บพนันหา skin หาตังในเกม CS:GO นะครับ อ่า ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลอง พนันดูนะ เผื่อได้ มีงบอยู่ สาม ดอลลาร์กับอีกจุดศูนย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาลองพนันดู ถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือว่าจะเจ๊งนะครับ สาม ดอลลาร์นะ โอเคเดี๋ยวขอปิด แชทของเว็บก่อน มา สามดอล กับ ชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นได้ เดี๋ยวเราลองไปแบบชิวๆลงมาก่อน อันนี้ไม่สนว่าได้ได้ ไม่สนว่าได้หรือได้เสียนะครับ ได้เสียอะไรล่ะ <laughs> โอเค ไปแล้วอันแรก เราจะลงทีละ ศูนย์จุดสอง นะครับ เดี๋ยวดูว่าฝั่งไหนมากกว่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอ่อ เราว่าตำรวจ โอเค ศูนย์จุดสอง มาหน่อย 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 ตำรวจ เออ มาว่ะ มาว่ะ โอเค ตอนนี้ผมว่าโจร ไป ตอนนี้ต้องโจรแล้ว ต้องโจรแล้ว ทำไมตำรวจเยอะจังวะ โจรดิ ต้องโจรแล้วแหละ โอ้โห ถ้าตำรวจจะเยอะขนาดนี้ ต้องโจรแล้ว โจรวะ มาอยู่ รอบนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะโจรซ้ำหรือว่าจะตำรวจนะ อืม ยากว่ะ อ่ะ ผมว่า ตำรวจก็ได้ ไป ตำรวจ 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 เออ มาอยู่ มาอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ดูเชิง ดูเชิง รอบนี้เราพักไว้ก่อน แต่ถ้าให้เดา ผมว่าตำรวจซ้ำอีกรอบนึง นะครับ ผมว่าตำรวจซ้ำอีกรอบอ่ะ อันนี้แค่ดูเชิงนะ ไม่ได้คิดจะลง ตำรวจซ้ำอีกรอบ โอ้โห นั่นไง ว่าแล้ว แต่ไม่ได้ลง เพราะว่า ใจมัน <laughs> ไม่กล้าพอนะครับ โอเค รอบนี้ หนึ่งสี่อะ ไม่มั่นใจ เดี๋ยวเราดูแชทกันดีกว่า แชทใครชื่อว่าอะไร อ่า ไม่มีใครจะใบ้อะไรเลยเหรอ อ่า I went from ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง to ศูนย์ เอ้ยแค่นี้ เก่งเก่งขอไปนะถ้าเกิดว่ามีคำหยาบพอดีว่า พลังมันมา รอบนี้ผมว่า อ่ะโจรเห็นเขาลงเยอะเราเชื่อเขา ไป โจรโจรโจร ทีหน่อยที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  อื้อหือ ว่าแล้วต้องตำรวจ ไม่น่าพลาดเลย เนี่ยใจมันใจมันสั่น ใจมันสั่นครับตอนนี้ใจมันสั่น โอเค เออรอบนี้ผมก็ว่าตำรวจซ้ำมา ตำรวจตำรวจ ซีทีมาหน่อยซีทีกดกดคลิปกุย อ่า โอ้ย เลือกไม่ถูกอ่ะแต่ว่าน่าจะตำรวจเอ๊ะน่าจะโจรนะตอนนี้ นั่นไงว่าละโจร เอ๊ะตอนนี้จะลงอะไรดี ไอ้มีคนลงตรงกลางห้าสิบเลยว่ะ เฮ้ยมั่นใจว่ะลงตรงกลางห้าสิบเนี่ย โหคนนี้ลงร้อยดอล ลีเจนด์นะฮะ ผมว่าโจร นั่นไง ขี่คนนี้เชื่อไม่ได้นะ <laughs> อืม รอบนี้ผมว่าตำรวจอะ เราลงหนักๆไปเลยไหม โอเคแล้วก็ ลงตรงนี้ไป โอ้ลงไม่ทันตรงกลาง ตำรวจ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 ไปไปไปอือหือ เจ็บครับเจ็บ ถามว่าเจ็บไหมผมตอบเลยว่าเจ็บ โอเค เอาไปรวดเร็วนะฮะ เราจะไม่มีคำว่า เจ็บทั้งนั้นไป ตามนี้เลย สิบเจ็ดว่ะกลับมานิดนึง ขาดทุนอยู่ ศูนย์จุดห้า รอบนี้ผมว่าโจรอีกนะ ไปโจร โจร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 โอ้ โอ้โห ขาดทุนรัวๆเอาไงดีวะ รอบนี้ไม่คิดหนักว่ะ คิดเราปล่อยสักตานึงแล้วกัน คิดว่าตรงกลางไม่น่าออกหรอก เออตำรวจ โอ้ย น่าจะโจรไหม เราใจใจเลยว่าลงหมดตัวไง เอาวะ โอ้ช้าไปลงไม่ได้ จะลงโจรอะ โอ้จริงๆได้เนี่ย พลาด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  ไม่น่าเลย ตอนนี้ผมว่าโจรซ้ำว่ะ แต่ไม่กล้าลงอ่ะ <laughs> คิดเดี๋ยวเราหาตาที่แบบมันแน่นอนนะแล้วเดี๋ยว เราลงกัน โอ้โจรซ้ำจริงด้วย ถ้าโจรซ้ำสองตางั้นตานี้น่าจะเป็นตำรวจ ตานี้ผมว่าตำรวจอะลงตำรวจมาถึงสองแล้วกัน โอเคมา ตำรวจมาหน่อยตำรวจโอ้โหพลาดแล้ว โจรมาแบบนี้ โจรมาอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะเนี่ย เราลงตรงกลางเราศูนย์จุดสองนะ อืม โจรว่ะ ตอนนี้มันมีค่าพอให้ลงตำรวจแล้วนะแต่ว่า ลงไหม ไม่ทันใช่ไหมไม่ทัน ขอโจรอีกรอบโจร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 มาหน่อยโจร โอ้ย รอบนี้ผมคิดว่าโจรนะ ไม่อยู่ตำรวจวะ ตำรวจทันไหมเออไม่ทัน แต่ไม่น่าพอแล้ว นี่ไง พอไม่ลงแล้วมันเป็นอย่างนี้ไง อืม ทุนซวยสองพันสิบเจ็ด โอเคลงไปศูนย์จุดหนึ่ง โอ้คนนี้ น่าจะเอาโจรแน่เลย เฮ้ยตำรวจว่ะ มาอยู่ รอบนี้ทำไมมัน รู้สึกเหมือนจะเป็นตรงกลางวะ มานะครับผม ได้คือได้ไม่ได้คือเจ๊ง โจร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  ได้กลับมาหนึ่งดอลลาร์แล้วครับ โอเค โจรทันไหมไม่ทัน โอเค ตำรวจว่ะโอเคโอเคโอเค เฮ้ย ตอนนี้ได้กลับมาแล้วหนึ่งดอลนะครับ ถือว่าถามว่ากำไรไหมก็กำไรนะเดี๋ยวขอดูเวลาคลิปก่อนไปนาทีละ ตอนนี้ก็กำไรอยู่นะหนึ่งดอลเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ตำรวจปะ รอบนี้มีความรู้สึกเหมือนจะเป็นโจรนะ ไปโจร โจรมาหน่อยโจรมาหน่อย ลงตรงนะศูนย์จุดหนึ่งไหมน่าทัน โจรต้องมาโจรโจรโจร โจรแม่งมาว่ะ รอบนี้ให้ความรู้สึกเหมือนจะเป็นตำรวจเฮ้ย เออเขาลงโจรเหรอ อยู่ตรงกลางปะ เราเดาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นตอนนี้ โจร สุดยอด นะครับ อืม เลือกยากว่ะตอนนี้โอ้เขาลงตำรวจเหรอ เราลองลงตาเขาไหมศูนย์จุดหนึ่ง นี่ก็ศูนย์จุดหนึ่งกันไปลงอ่าไม่ทัน โอเค มาหน่อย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  อือหือ แม่งมาว่ะ เอ้าเมื่อกี้ลงไม่ทันเหรออ้าวกำ โอเคเราลงไปศูนย์จุดสองตรงนี้ แล้วก็จุดหนึ่งตรงนี้ครับ โอเค โจรโจร สุดยอด อืม อันนี้ผมคิดว่าตำรวจนะ โอเคแล้วก็จุดหนึ่ง ลงตรงกลางไป โอเคโอเคตำรวจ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 โอ้ยโอ้โหพลาด ลำนี้พลาดลำนี้พลาด อืม รอบนี้ขอผ่านแล้วกัน เรื่องไม่ถูกจริงๆนะครับ มีใครลงตรงกลางไหม โจรแม่งมาว่ะ อืม รอบนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นตำรวจนะ อ่าแล้วก็ โอ้ไม่ทันไปลงตรงกลางด้วย ตำรวจ อืมโอเค นะครับโอเคโอเค นี่เลือกยากนะ ตำรวจไปจุดหนึ่ง ตำรวจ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  สี่สอง มีความรู้สึกเหมือนจะเป็นโจรนะ เช่นผมว่าโจรครับ โจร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  โอเค สี่สี่แล้วอ่ะ โอ้เขาลงโจรแปดสิบเลย มาตอนนี้ผมคิดว่าโจรเชื่อเขาไป โจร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  อุ๊บ พลาดว่ะพลาดโอ้โห ตำรวจร้อยหกสิบว่ะ อืม โจรนั่นไงว่าแล้ว ปึ๊บ หมดไปสองร้อยสี่สิบแล้วคนนี้ โอ้เขาหมดตัวยังอ่ะ โอ้โหสามร้อยยี่สิบแสดงว่าเขาตังค์เยอะ แต่การที่ผมก็รู้สึกว่าโจรนะ มา โจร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  มาหน่อยมาหน่อยไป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 เออ โอ้โหคนนี้หกร้อยสี่สิบ ปาไปเต็มๆหกร้อยสี่สิบ โอเค รู้สึกเหมือนจะเป็นโจรซ้ำนะแต่ว่า ขอผ่านก่อนแล้วกัน อาจจะเป็นคู่ก็ได้ตอนนี้ โจรซ้ำจริงด้วย มันจะโจรสี่ไหมเนี่ยประเด็น อืม คนนี้ฝั่งตำรวจเยอะว่ะ รอบนี้เราก็มั่นใจเรา ตำรวจศูนย์สามแล้วก็ตรงกลางศูนย์หนึ่งทันไหม โอ้ไม่ทันโอเค ตำรวจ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  going โอ้ ศูนย์เจ็ดว่ะ ถ้าตามหลักแล้วมันน่าจะโจรซ้ำอีกรอบนะ ตรงกลางรอบนี้ลงเยอะนะ โอ้ตำรวจ สุดยอดสุดยอด โอเค เป้าหมายวันนี้เราขอห้าดอลนะครับ ขาดที่ศูนย์จุดสาม โอเคโจรอ๋อไม่ทัน โอเคโอเคไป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  เราไม่เสียดายครับไม่ทันเราไม่เสียดาย สุดยอดสวยงาม โอเคมา อีกแค่ ศูนย์จุดสาม นะครับเราจะได้กำไรมา สองดอล โอเค ตอนนี้ยากยาก เลือกลงไม่ถูกครับผม ตำรวจครับ อืมตำรวจสอง รอบนี้น่าจะโจรไหม คนนี้ลงตรงกลาง โอเค โจรเออไม่ทัน เผื่ออย่าลงตรงกลางตามเขาเฮ้ยโอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค ทำไมเมื่อกี้อยู่ดีๆลงตรงกลางวะ โอ้โหสองสองสี่แล้วล่ะ ทะลึ่งอะทะลึ่งอะ ตรงกลางมาหน่อย โอ้โหโอ้จะลงโจรนะเมื่อกี้ไม่ได้ ทำอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ตำรวจไหม จากลงทีเดียวเลยแต่ว่า เดี๋ยวขอเอาชัวร์ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเดากันก่อนตำรวจ เราถูกวะ ตอนนี้ผมว่าโจร ตอนนี้ผมคิดว่าโจรนะ โจรตำรวจโจร เอาตำรวจ เนี่ยพอแบบเนี้ยเรามันก็ไปต่อไม่ถูก มันก็ไปต่อไม่ถูก <laughs> อีกแค่ ศูนย์จุดห้า เอง ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วเนี่ย โจรไหมเพราะลงโจรเยอะ โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อน นี่ไงว่าแล้วดีนะไม่ลงไป นี่คราวนี้ก็ตัดสินใจยาก มันมีโอกาสตำรวจสี่นะเว้ย อืม โอเคหนึ่งสี่ไป โจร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  อีกแค่ดอน ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลเท่านั้น อีกแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลทำไงดีวะ ไปโจรโจรทันวะโอ้ไม่ทัน โอ้ตำรวจมาขอบคุณครับ โอเคตอนนี้ผมว่าโจร ไป สู่เป้าหมาย ห้าดอลวันนี้ครับ สู่เป้าหมาย โจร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  ต้องมาแล้ว ที บี เอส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  โจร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 โอ้ย เจ็บจี๊ดเลย โอเค โจร ตอนนี้สู่เป้าหมายครับโจรต้องมาแล้ว โจรต้องมาแล้วโจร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 ไปไปไปเอ้ย อะไรมันจะแบบนี้วะ นี่คือตัวอย่างของคนหัวร้อนนะครับ ผมศูนย์จุดสี่ มันเสียวตรงกลางว่ะ โจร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  โจรโจรโจร โอเค ครบ ห้าดอลแล้วตอนนี้เรา ถึงเป้าหมายนะครับ โอเคห้าดอลเอ้ยเข้าลงตรงกลางเจ็ดดอลว่ะ โอเค อ่ะวันนี้เราถึงเป้าหมายแล้วห้าดอล โอเคงั้นเดี๋ยวไว้ไงเรามาต่อกันใน part หน้าครับผม งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ด้วยถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม See you.